วันนี้พาเดินทางโดยรถตู้จากตัวเมืองสุราษฎร์ธานีครับ ประมาณสักชั่วโมงเศษๆมายังต้นน้ำตาปี ตามมานะครับ วันนี้โกวิชบีได้มาเยือนอุทยานชาติแก่งกรุงครับ มาดูงานเกี่ยวกับการจัดการอุทยานชาติตามมาตรฐานอุทยานสีเขียว มาเดินป่า แล้วก็จะพิชิต ล่องแก่งที่คลองยัน เมื่อมาถึงอุทยานแห่งชาตินะครับ สิ่งแรกที่ควรทำคือวางแผนการท่องเที่ยวและเรียนรู้เรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับอุทยานแห่งชาติแห่งนั้นๆครับ กว่าป่าแก่งกรุงอุทยานแห่งชาติแห่งนี้จะเป็นป่าสมบูรณ์ได้เนี่ยโอ้โหสมัยก่อนในอดีตนะครับนานมาแล้วเนี่ยเป็นแหล่งที่มีการลักลอบทำไม้ตัดป่าถางป่ามากมาย นี่คือซากเหลือร่องรอยในอดีตนะครับ แต่ปัจจุบันนี้การบุกรุกแผ้วถางป่าเนี่ย น้อยลงแทบจะไม่เหลือละนะครับทุกคนร่วมกันดูแลรักษาป่า ให้ลำน้ำคลองยัน ซึ่งเป็นต้นน้ำตาปีเนี่ย มีน้ำไหลใสเย็นตลอดสองปี ที่อุทยานชาติแก่งกรุงเนี่ยใช้เทคโนโลยีในการป้องกันรักษาทรัพยากรธรรมชาตินะครับโดยใช้โดรนนะครับในการควบคุมและการตรวจสอบ เป็นเทคโนโลยีซึ่งง่ายๆครับ และมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติ มาทั้งทีต้องมาเดินป่าศึกษาธรรมชาติที่เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับก็ที่นี่จะเป็นเส้นทางศึกษาเกี่ยวกับป่าระบบนิเวศป่าดิบชื้น ผ่านลำน้ำคลองเล็กๆนะครับ ป่าสวยงามมากครับ ก็มาเดินง่ายๆสักหกร้อยเมตร เข้าไปลัดเลาะตามสภาพป่าครับจะมีเจ้าที่นำทางพาบรรยายเกี่ยวกับเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติครับ มาแก่งกรุงก็ต้องกินอาหารกลางป่าง่ายๆครับ แต่ไม่ง่ายธรรมดาแล้วครับดูที่ครับมีทั้งปลาหมึกทั้งกุ้งเพราะอยู่สุราษฎร์ธานีเมืองแห่ง อาหารทะเลที่สดใหม่อร่อย แต่จริงแล้วถ้า เมืองสุราษฎร์ตรงนี้ครับ แกงส้ม นะทูนอร่อยๆนะครับแล้วก็สตอพร้อมกับ ผักกูด น้ำพริก สุดยอดแห่งอาหารท้องถิ่นครับ เตรียมตัวออกเดินทางไปยัง หน่วยคลองยันครับ ไปล่องแพ ไปพักค้างแรมที่หน่วยคลองยันล่องแก่งลำน้ำคลองยันที่แก่งกรุงครับ ต้องขึ้นรถโฟร์วีลครับประมาณเจ็ดกิโลเมตร ลัดเลาะไปตามป่าวิวสวยครับป่าสวยน้ำสวยนะครับลำธารสวยมากขนาดใหญ่เดี๋ยวตามไปดูครับ เส้นทางก็ลัดเลาะไปตามชายป่านะครับ ข้ามลำน้ำบ้างเป็นเส้นทางดินครับก็ใช้โฟร์วีลบรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติกอากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี นี่คือผืนป่าต้นน้ำของลุ่มน้ำตาปีจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตามเส้นทางผ่านสภาพป่าที่มีความสมบูรณ์ครับ อาจจะพบกระทิงนะครับ นกเงือก เหยี่ยว และนกว่าได้ซึ่งเป็นสัตว์ป่าหายากของพื้นที่นี้ครับ มาแก่งกรุงทั้งทีต้องมาล่องแก่งที่คลองยันครับ ก็จะนั่งรถมาจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติประมาณ เจ็ด กิโลเมตร ผ่านเข้ามาป่าดงดิบที่สวยงามนะครับ มาถึงบริเวณที่ว่าหาดชุนหรือหาดปากชุน ก็เป็นที่ลงแพนะครับ ก็บริเวณนี้จะมีลานกางเต็นท์สวยมากดูดาวก็เยี่ยมนะครับ มีบ้านพักมีที่เตรียมอาหารพร้อมครับ เหมาะสำหรับมาพักค้าง ชิลๆกับบรรยากาศ มีที่เล่นน้ำปลอดภัยครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ลำน้ำใสไหลเย็น สวยงามมากนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบธรรมชาติ มาดูดาวก็สวยครับที่นี่ ฟ้าเปิด ลองนึกภาพตอนคืนนี้ครับ จะมีดาวเต็มท้องฟ้าไปหมด ลานกางเต็นท์แบบสัมผัสธรรมชาติริมน้ำครับ ก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาดและดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ พร้อมแล้วครับ มาล่องแก่งพายเรือที่คลองยัน นี่ขนาดเดือนมิถุนายนนะครับ น้ำใส เหมาะสำหรับการพักผ่อน ชมวิว เล่นน้ำ กางเต็นท์ ท่ามกลางธรรมชาติของป่าดิบชื้นของภาคใต้ มาครับ มาพายเรือแคนูกัน สนใจไหมล่องแก่งคลองยันนะครับ ที่คลองยันที่แก่งกรุงเนี่ยติดต่อโดยตรงที่ที่ทำการอุทยานชาติ ช่วงเวลาเหมาะๆที่มากางเต็นท์พักผ่อนล่องแก่งก็เป็นช่วงประมาณเดือนธันวามกรากุมภามีนา อาจจะถึงต้นเดือนเมษายนนิดหนึ่งครับ ป่าจะสวยมากครับ มาช่วงนั้นจะเยี่ยมที่สุดครับ ก็ควรต้องติดต่อสำรองและก็วางแผนการเที่ยวล่วงหน้าครับ ที่อุทยานชาติแก่งกรุงครับ เตรียมตัวลงแก่งนะครับ แก่งที่หนึ่งที่นี่เป็นแก่งน้ำระดับสามนะครับ ก็ไม่อันตรายมากก็แต่ต้องระวังครับ มันก็มีอันตรายอยู่บ้างแต่ว่าไม่มากนัก ก็อยู่ภายใต้การดูแลของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ ครับ ลองมาแล้วครับ แคนูล่องแก่งแก่งที่หนึ่งของคลองยัน ก็ได้เสียวแล้วครับ ผ่านแก่งที่หนึ่งมาแล้วด้วยความปลอดภัยทุกลำ สนุกสนานครับที่ล่องแก่งคลองยัน ครับครั้งหนึ่งในชีวิตลองมาพิชิตล่องแก่งคลองยันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกรุงกันนะครับสำหรับการกดวิธีวันนี้ขอจากลาไปก่อนครับสวัสดีครับ